สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับค่ะนะคะในคืนนี้นะคะเรามาเจอกันในส่วนของไพ่เล่าเรื่องนะคะส่วนในการทำนายดวงความรัก สิบสอง ราศีนะคะเดี๋ยวอ้อจัด ทำให้ตามหลังนะแต่คืนนี้นะคะขออนุญาตทำในส่วนของไพ่เล่าเรื่องอย่างเดียวให้ก่อนนะคะรับชมในส่วนนี้ไปก่อนนะคะ อ่าเรามาดูกันนะคะทุกคนนะว่าพลังงานเป็นยังไงนะคะ เอ่อก็อยากจะขอบคุณนะคะอยากจะพูดแบบนี้ไปทุกๆคลิปเลยนะคะรู้สึก ซาบซึ้งปิตินะคะที่มีคนรักมีคนเมตตามีคนสนับสนุน นะคะไม่ว่าอ้อจะทำอะไรออกมาแบบทุกคนพร้อมสนับสนุนเนาะทั้งวัตถุมงคลเครื่องรางนะคะ การสมัครเรียนนะคะรวมไปถึงติดต่อมาดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะอันนี้ คือปิติมากนะคะรู้สึกมีพลังมีกำลังใจแล้วยิ่งแบบเวลาเราทำคอนเทนต์ออกมาแบบ อ่านนะอ้อจะอ่านคอนเทนต์อ่านคอมเมนต์หมดนะคะเพียงแต่อาจจะไม่ได้ตอบ อะไรนะคะไล่อ่านดูเรื่อยๆก็ก็จะเห็นว่า หลายๆคนตั้งหน้าตั้งตารอคอยเนาะนะคะก็พยายามนะคะอ้อจะพยายาม balance เวลาแล้วก็ให้มีคลิปออกมาในระหว่างวันให้ได้นะนะคะเพื่อจะได้แบบ ให้ทุกคนได้ enjoy ในการรับชมนะคะเรามาดูกันนะคะไพ่หกไม้เท้าขึ้นมาจ้า อุ๊ยช่วงนี้คุณอารมณ์ดีใช่ไหมเนี่ยเหมือนชีวิตของคุณมันจะเป็น feeling เหมือนความความความ peace นะคะคุณรู้สึกว่าคุณได้บรรลุ เป้าหมายคุณได้สิ้นสุดการรอคอยไหมในเรื่องราวอะไรบางอย่าง นะคะ <coughs> ชีวิตคุณน่ะเป็นนักรบนะนะทั้งชาติปางก่อนชาตินี้ก็รบนะคะแต่คุณอาจจะไม่ใช่ทหารบุคคลในเครื่องแบบอะไรแบบนั้นแต่ รบในในในการสู้ชีวิตนะคะฝ่าฟันดิ้นรนมาด้วยหนึ่งสมองสองมือของตัวเองอะนะคะอืม มาคุณกำลัง จะเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงของชีวิตนะคะ ก็ยังมีเศษกรรมเล็กๆน้อยๆหรือว่ามีคนคอยขัดขวางอยู่เรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะซึ่ง เดี๋ยวมันก็กำลังจะผ่านพ้นไปแล้วนะคะคือถ้าพูดถึงอดีตก่อนนะจ๊ะอดีตของคุณเป็นยังไงนะ ก็ยุ่งมากอะไม่มีความสุขอะนะคะบางคนเป็นโรคแพนิคไปเลยนะแบบ วิตกกังวล นะคะอ่าอารมณ์แปรปรวนได้ง่ายนอนไม่หลับนะคะหรือว่า ภาวะซึมเศร้า นะคะอยู่กับในสถานการณ์ที่เหมือนคุณโดนแทงข้างหลังนะคะอยู่ภายใต้ความรู้สึกที่คุณไม่สามารถที่จะไว้วางใจใครได้เพราะทุกคนทำตัวดูน่าหวาดระแวงไปหมดเลยนะคะทำให้คุณจะต้องตั้งการ์ดนะคะพร้อมที่จะปกป้องตัวเอง นะคะมันเป็นลักษณะของการแบบ ลุกขึ้นมาต่อสู้ไม่ยอมแพ้สิ่งใดง่ายๆอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้ในจุดที่ครูเห็นน่ะนะคะเหมือนคุณกำลังรอรอคอยการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของคุณนะบางคนรู้รู้ว่าชะตาชีวิตของตัวเองมันของตัวเองมันจะไปแบบไหนหรือบางคนรอการเลื่อนตำแหน่งนะคะรอรอเลื่อนขั้นรอการตัดสิน รอคำพิพากษาหรือแม้กระทั่งการรอคำสั่ง นะคะรอคำสั่งจากเบื้องบน <laughs> ไม่คำเบื้องบนของคุณคือผู้บังคับบัญชาเจ้านายนะคะผู้ที่มีอำนาจสูงสุดผู้ที่ อ่าสามารถสั่งการคุณได้อะไรเช่นนี้นะคะซึ่งมันก็เป็นพลังงานที่ เหมือนคุณ คุณรอรอด้วยความรู้สึกอึดอัดอยู่เหมือนกันนะนะคะอยู่ภายใต้ความรู้สึกของความกดดันก็ได้นะคะคุณอาจจะเป็นคนที่แบบ ทำงานที่มีความโดดเด่นมีคนรู้จักคุณเยอะนะคะท่ามกลางผู้คนมากมายแล้วแล้วคุณคือความหวังของผู้คนมากมายแล้วมันทำให้คุณแอบรู้สึกกดดันนะคะช่วงเวลานี้มันเหมือน มีคนหมารอบกัดเนาะโอ้เยอะด้วยนะคะมีคนชอบหาเรื่องอะ ชอบรังแกชอบหาเรื่องนะคะเห็นคุณโดดเด่นไม่ได้เห็นคุณมีความสุขไม่ได้นะคะก็จับจ้องละนะคะหาช่องทางนะคะที่จะทำลายคุณนะนะคะ อืมชีวิตมันก็ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่อะนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้แย่นะคะทุกคนเพราะว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณน่ะมันสวยงามมากๆนะคะกับความสำเร็จที่คุณจะได้รับเพียงแต่ว่าในกระบวนการเส้นทางของมันน่ะโอ้ยมันยุ่งมากเลยอะคนนั้นขัดขวางคนนี้ขัดขวางนะคะอีลุงตุงนางเยอะแยะไปหมดนะคะทางที่ดีนะคะตั้งสติดีๆนะไม่ต้องไปคิดถึงปัญหาเยอะนะ เอาอยู่กับตัวเองก่อนตั้งสติดีๆนะคะแก้ไขไปทีละเรื่องจัดการไปทีละอย่าง เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะนะคะมาอะไรที่อ้ออ้อเชื่อในเรื่องของโชคชะตามากๆนะเพราะว่าเพราะว่าโดยส่วนตัวเคยฝืนเคยฝืนฝืนในเรื่องของโชคชะตา เคยลองดีเหมือนกันนะ <laughs> เนี่ยแหละกับสายอาชีพดูดวงนี่แหละนะอืม เคยฝืนแบบจะไม่ดูดวง จะไม่เป็นครูสอนดูดวง จะไม่ถ่ายทอดวิชาจะไม่รับดูดวงให้ใครเออเคยฝืนนะเคยหนีนะ <laughs> หนีไม่ได้นะคะก็ก็ต้องกลับมาสู่การทำงานเพื่อช่วยเหลือผู้คนตอบแทนคุณแผ่นดินต่อไปนะหน้าที่ของครูคือแบบ เหมือนปิดทองหลังพระอยู่เหมือนกันนะนะคะอืมก็ต้องช่วยเหลือไปอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่า enjoy รักในอาชีพนี้นะนะคะก็เลยเชื่อเรื่องโชคชะตามากว่า เออเราฝืนอะไรไม่ได้หรอกถ้าเขาลิขิตมาแบบไหนก็เป็นไปแบบนั้นนะนะคะเพียงแต่ว่าเราก็ต้องอยู่ในกรอบทำหน้าที่นั้นให้ดีที่สุดอะไรประมาณเนี้ยนะคะ อ่ะทีนี้กลับมาในตรงนี้นะ กลับมาในตรงนี้เขาบอกว่า ในพลังงานน่ะนะคะ คุณถูกลิขิตว่าคุณจะได้เป็นใหญ่เป็นโตนะทุกคน ดวงคุณมันยิ่งใหญ่มากนะคะ แต่ก่อนจะจากดินสู่ดาวเนี่ย ชีวิตของคุณอะนะคะ จากดินสู่ดาวอะมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะ ศัตรูอริเยอะแยะไปหมดเลย คุณอยู่เฉยๆคุณก็โดนทำร้ายเนี่ยนะคะ มากมายนะคะ จนคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยใจมากเลย ทำไมคุณจะต้องมารับมือกับกับคนที่พูดไม่รู้เรื่อง กับปัญหาอะไรก็ไม่รู้ กับชีวิตอะไรก็ไม่รู้นะคะ เขาก็บอกว่าอย่าเพิ่งท้อนะคะ มันแค่จุดเริ่มต้นนะ อืม ในภายภาคหน้ามันไม่มีใครกล้ามาปะทะกับคุณหรอกนะคะ ถ้าในวันหนึ่งที่คุณบรรลุเป้าหมายขึ้นไปได้น่ะนะคะ แม้แต่คำติฉินนินทาเขาไม่กล้าพูดให้คุณได้ยินหรอก เขาก็คงก็สิบอยู่ภายในบ้านอยู่ภายในห้องแคบๆนะคะ เพราะทุกอย่างจะเป็นข้อกฎบังคับหมดเลยว่าห้ามแตะต้องตัวคุณอะไรประมาณนี้ด้วยตำแหน่งหน้าที่การงานยศศักดิ์อะไรต่างๆของคุณนะนะคะ อืม นะ ทีนี้ในตรงนี้ในตอนนี้เขาบอกว่าให้ระมัดระวังตัวนะคะ ในขณะที่คุณกำลังจะมีความสุขมีคนกำลังวางแผนการที่อยากจะทำลายชื่อเสียงคุณทำลายความน่าเชื่อถือหรือ หรืออยากจะใส่ร้ายป้ายสีคุณน่ะอ่ามีคนตั้งใจอยากเจตนาจะทำลายชื่อเสียงของคุณทำลายเครดิตของคุณนะนะคะเดี๋ยวมาเจาะลึกกันใครเนี่ยนะใครช่างกล้านะมาล้วงคองูเห่านะคะรู้จักคุณน้อยไปซะแล้วนะ <laughs> เพราะว่าพลังงานคุณเนี่ยคุณเป็นคนสู้คนนะคุณเป็นคนไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆคุณเป็นคนดวงแข็งด้วยซ้ำนะแล้วก็ใครที่คิดร้ายกับคุณนะส่วนใหญ่นะเขาแพ้ภัยตัวเองอะแพ้ภัยตัวเองแบบรุนแรงอะนะคะเอามาดูสิว่ามีใครคิดอะไรอยู่อืมมันเป็นความอิจฉานะอิจฉามากนะคะอิจฉาที่คุณมีทุกสิ่งทุกอย่างในสายตาพวกเขา มีความสำเร็จมีบ้านมีชื่อเสียงมีคนรักนะคะเออคนพวกนี้ก็ก็เหมือนภาพมายาอยู่เหมือนกันนะหลักๆอ่ะเขามองในเรื่องในสิ่งที่คุณมีคือเงินเนาะในเงินนะคุณเป็นคนที่อายุยังไม่ได้เยอะนะแต่สิ่งที่คุณสิ่งที่คุณทำอ่ะคุณรับผิดชอบเยอะงานหนักงานใหญ่แล้วคุณก็ประสบความสำเร็จได้เอาง่ายๆอ่ะภาพรวมคือคุณเป็นคนเก่งอ่ะเก่งมากๆเก่งจนคนอื่นกลัวในในความเติบโตก้าวหน้าของคุณกลัวในการเข้ามาในวงการการทำงานนี้ของคุณนะนะก็พยายามที่จะวางแผนที่จะกำจัดคุณอยู่นะคะอืมแต่ถามว่าเขาทำคุณได้ไหมคุณมีอะไรใหญ่ๆอ่ะอยู่ตรงเนี้ยไม่ได้หรอกนะมีคนคุ้มครองคุณอยู่นะคะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใหญ่เลยนะยะนะคะใหญ่มากใหญ่แบบไม่รู้จะใช้คำไหนแต่ว่าเขามีอิทธิฤทธิ์อะฤทธิเดชอะนะคะเหมือนท้าวเวสสุวรรณอะไรพวกเนี้ยนะคะอืมหรือว่าเป็นระดับราชันนะคะพระราชานะคะเป็นกษัตริย์เป็นพระมหากษัตริย์แบบยุคโบราณอะไรประมาณเนี้ยนะคะท่านปกป้องคุ้มครองคุณอยู่นะไม่มีใครกล้าแตะต้องคุณหรอกเขาอาจจะมีความคิดที่จะทำลายคุณได้อ่ามีความคิดแต่ถามว่าลงมือได้ไหมลงมือไม่ได้สำเร็จอะนะคะเอามาดูคนพวกนี้นะคะ นะเขาคิดอะไรอยู่กับคุณอีกเพิ่มเติม อืม ความอิจฉาเป็นหลักเลยทุกคน คุณเป็นคนที่โดดเด่นมากในสายตาของพวกเขา ด้วยชื่อเสียง ผิวพรรณ ทัศนคติความคิด วิสัยทัศน์เงินค่ะ หลักๆเนี่ยมันมันซ้ำมาสองรอบแล้วนะ คุณหาเงินได้เยอะ คุณมีรายได้ที่คุณรู้สึกว่าคุณสุขสบายขึ้นอ่ะ คนพวกนี้คิดว่าคุณแบบสุขสบาย แต่จริงๆชีวิตคุณก็มีปัญหานะ แค่คุณไม่ได้เล่าให้ใครฟังว่าคุณผ่านอะไรมา คุณแค่เก็บเป็นความลับเท่านั้นเองนะคะ อืม แล้วเขาจะทำลายชื่อเสียงของคุณ เขาจะใส่ร้ายป้ายสีคุณได้สำเร็จหรือไม่นะคะ ถามว่าได้สำเร็จไหม ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่สามารถค่ะ <laughs> มิอาจเลยนะคะ เขาเข้าไม่ถึงด้วย เนี่ยเขาได้แค่คิดอ่ะทุกคนค่ะ ได้แค่คิดที่จะทำลายคุณนะคะ แล้วเขาเป็นใครขอดูรูปร่างลักษณะบุคลิกหน่อยนะคะ เป็นใครยังไงเอ่ย ทำไมอ่ะ คือดูเวลาครูว่าดูดวงส่วนตัวนะ พลังงานความอิจฉาริษยาเนี่ยแบบมาเป็นอันดับหนึ่งเลย มนุษย์เราอะเนาะ อืม ควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดีนะคะ ทุกคน จงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีนะคะ ความอิจฉามันก็คือความโลภอะนะคะ อย่าไปอะไรกับใครเขามากอะนะคะ รูปร่างเหรอ เป็นคนอ้วนค่ะทุกคน <laughs> พูดตรงไหม <laughs> เป็นคนอวบ อวบไปถึงอ้วน โอ้ นะคะ ไม่อ้อมค้อมละนะ ตัวก็สูงอยู่นะ สูงใหญ่ สูงใหญ่อ้วนนะ เออ สูงประมาณ ร้อยหกสิบกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เป็นคนที่แบบทนเห็นใครดีเกินหน้าเกินตาไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยนะคะ เออ ทนเห็นใครเก่งกว่าไม่ได้อยากจะทำลายอะค่ะ คนคนนี้อายุเยอะกว่าคุณหลายปีอยู่นะ นะ ตำหน้าที่การงานเขาก็ดีนะคะ เป็นระดับหัวหน้าผู้จัดการนั่นนี่ไปอะนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีภาพลักษณ์ที่ดีแต่เนื้อในชีวิตเขาก็ต่อสู้อยู่เหมือนกันนะคะ อืม เป็นคนที่แบบโห ในใจเขาอิจฉาคุณมากเลยอะนะคะ อิจฉาขั้นสุด สุดๆนะคะ ทำไมถึงอิจฉาก็ย้ำเพราะคุณเด่นมากอะ ความมีชื่อเสียง การประสบความสำเร็จ สิ่งที่คุณกำลังจะได้รับแสดงว่าคนคนนี้แอบไปดูดวงเรื่องของคุณก็ได้นะ นะคะ อืม ไพ่เขาก็บอกว่าคนคนนี้ไม่เคยพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี เขาอยากให้คุณขอโทษนะ เขาอยากให้คุณหายสาบสูญไป เขาอยากให้คุณหายไปจากสังคมอะค่ะ นะคะ หายไปจากสังคมนั่นแปลว่าไม่มีแบบหลบหลีกสังคม หรืออยากให้คุณมีเรื่องอับอายแล้วก็จะต้องหลบสังคมไปเลย หายจากสังคมนี้ไปเลย ทำให้ไม่สามารถที่จะกลับมาทำงานและสร้างชื่อเสียงได้อะนะ แย่จังเลยอะ อืม ไม่ควรนะ ความคิดแบบนี้ไม่ควร นะคะ ไม่ควรขยายพันธุ์คนคนที่มีความคิดแบบนี้นะคะอืมเนี่ยดูสิแบบเป็นความรู้สึกแบบ อิจฉาว่าเขาคิดว่าการที่คุณโดดเด่นบางคนเป็นคนมีชื่อเสียงเนาะการที่คุณดังอ่ะความดังของคุณความโด่งดังของคุณอ่ะมันก็เลยทำให้คุณมีเงินอ่ะเขาพยายามจะตัดชื่อเสียงทำลายชื่อเสียงเพื่อถ้าคุณไม่มีชื่อเสียงคุณไม่มีความน่าเชื่อถืองานก็จะไม่เข้ามาหาคุณลูกค้าก็จะไม่เชื่อใจคุณอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยแหละค่ะคือความต้นความคิดของเขามาแบบนี้นะคะมาเช่นนี้อืม นะคะ มันเป็นพลังงานที่แบบ คิดร้ายจังเลยอะค่ะนะคะอ่ะครูว่าดูให้นะว่าชีวิตของคุณจะเป็นยังไงคุณอย่าเพิ่งแบบเสียกำลังใจนะ อ่ะมาดูกันว่าชีวิตของคุณจะเป็นยังไงนะหลังจากมีคนคิดร้ายอยากจะทำลายคุณน่ะนะคะ ไม่เป็นอะไรค่ะ <laughs> ไม่เป็นอะไรไพ่ใน อี พี เนี้ยแค่อยากเตือนให้คุณได้รับรู้ว่ามีใครคิดอะไรกับคุณบ้าง นะคะมีคนอิจฉาคุณเพราะ คุณเติบโตมากคุณอาจจะเป็นคนอายุน้อยแต่โอ้โหการ skill การทำงานของคุณคุณเป็นคนเก่งอ่ะคุณมีความสามารถเฉพาะตัวในแบบที่ไม่มีใครที่จะลอกเลียนแบบคุณได้บางคนเป็นนักตรวจสอบบัญชีที่ตรวจละเอียดยิบเลยนะคะผิดพลาดไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะอ่าภายในนี้ บางคน เป็นเกี่ยวข้องกับศิลปินดารานักแสดงเนี่ยนะคะ ความเป็นบันเทิงการไล่ลำเนี่ยนะคะเออเป็นแบบดาราที่งานชุกมาก ใครๆก็ต้องจ้างเป็นพรีเซนเตอร์อย่างเงี้ยนะคะเออทำไมต้องเป็นคุณตลอดอะไรเงี้ยหรือว่าบางคนนะคะ อยู่ในเรื่องอะไรอยู่ในเรื่องของความสวยความงามนะคุณหน้าตาดีรูปร่างดีผิวพรรณดี นะคะหรือแม้กระทั่ง skill พิเศษพรสวรรค์พิเศษที่ไม่มีใครที่จะได้เหมือนคุณน่ะนะคะ นั่นแหละคือสิ่งที่เขาอิจฉาคุณมากๆนะคะแล้วก็ แต่เขาก็ได้แค่คิดแหละนะเขาก็ได้แค่คิดจริงๆเพราะสุดท้ายแล้วอ่ะคุณจะยิ่งใหญ่ไปมากกว่านี้อีกค่ะทุกคนค่ะคุณจะเติบโตไปมากกว่านี้นะคะจะดีไปมากกว่านี้อีกนะ อืมเขาจะได้รับเวรกรรมอะไรบ้างไหมอ่ะคิดแบบเนี้ยนะคะ เอาจริงนะคะแค่เป็นความคิดมันก็เป็นการสร้างบาปกรรมขึ้นมาแล้วนะ อ่าเขาจะได้รับเวรกรรมอะไรไหมที่เขาคิดร้ายกับคุณ มันจะเหลือเหรอคะเวรกรรมเขาทำงานอัตโนมัติแน่นอนทุกอย่างมันสะท้อนกลับไป ทำให้เขาการเงินเขาจะล่อยหลอเขาจะหาเงินด้วยความฝืดเคือง นะคะหาเงินด้วยความยากลำบาก นะคะไปไหว้พระขอพรก็จะไม่สำเร็จนะคะก็จะไม่สมหวังแล้วอืมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะไม่ช่วยเหลือนะคะเพราะจิตของเขาไม่บริสุทธิ์แล้วก็เขาก็จะโดนนอกใจความรักความสัมพันธ์ของเขาอ่ะบางคนเขาแบบสู่ขอกันแล้วใช่ไหมอาจจะเป็นไม้ขันหมากก็ได้นะคะอืม เนี่ยแฟนจะนอกใจ จะทะเลาะหรือว่า อาจจะไม่ใช่ม่ายขันหมากอาจจะต้องยังคบกันอยู่แต่มันเป็นการคบกันในเวอร์ชั่นที่ แฟนไม่สนใจแฟนไม่ใส่ใจแฟนไม่ดูแล เหมือนเขาเป็นของตายแต่ก็เลิกจากกันไม่ได้อย่างเงี้ยเนี่ยมันจะเป็นการถูกปล่อยปละละเลยไม่มีใครสนใจนี่แหละค่ะเวรกรรมของการอยากทำลายชื่อเสียงอยากให้คนอื่น อ่าอยากทำลายอยากให้คนอื่นมีเรื่องอับอายต้องหายไปจากสังคม นะคะสิ่งที่เขาคิดอยากให้คนอื่นไม่สนใจคุณแล้วเวรกรรมมันสะท้อนกลับมาเขาจะโดนคนที่เขารักไม่สนใจเขา อืมไม่มองหน้าเขาแต่เลิกกันไม่ได้ต่างคนต่างอยู่แต่ไม่เลิกกันนะคะมันทรมานนะแบบเนี้ยมันเจ็บนะนะคะอืมมันจะเป็นลักษณะแบบเหมือนโดนสวมเขาอะนะคะ นั่นแหละเนี่ยเขาจะโดนนะโดนหนักอยู่เหมือนกัน ในสิ่งที่ไพ่สื่อสารนะคะ เนี่ยเขาจะมีเรื่องไม่เข้าใจกับคนที่เขารักคู่ครอง เขามีคนที่แบบ มีอีโก้นะคือในด้านนี้ก็คือเป็นผู้นำ แต่ความเป็นผู้นำจนมั่นนะคะภัยแห่งความมั่นนะนะคะ จนทำให้เขา ไม่ ไม่ค่อยที่จะ ดูสีหน้าเขาจะมีความเครียดอยู่ตลอดแววตาเขาจะมีความเครียดอยู่ตลอดเหมือนกดดันเหมือน ใช้ชีวิตด้วยการแข่งขันคนนั้นคนนี้มันไม่มีความสุขอะนะคะ อืมเนี่ยเขาจะมีเรื่อง ตามไพ่อะค่ะการสูญเสีย นะคะอืมจะมีตามรูปนะ เป็นใครสักคนหนึ่งนะคะที่เขารักนะคะอืมการสูญเสีย ความเจ็บปวดเกิดขึ้นนะคะ อืม มันก็ เป็นเวรเป็นกรรมค่ะทุกคนค่ะส่วนในเรื่องของคุณนะ คุณดวงชะตาคุณดีมากนะคะเขาบอกว่าดวงคุณดีมากต่อจากนี้นะ การจะได้รับการปกป้องรักษาศาลพระภูมิที่บ้านของคุณถ้าบ้านไหนมีนะคะทำความสะอาดนะเปลี่ยนน้ำให้ท่านบ่อยๆนะคะ อืมเวลาสวดมนต์แผ่เมตตาก็อุทิศบุญให้ท่านเนาะท่านจะได้มีพลังในการปกป้องคุณมันเป็นลักษณะของการเกื้อหนุนกันนะคะนะคะ อ่าลองทำดูนะคนก็จะทักเขาก็จะช่วยเหลือคุณในภาวะที่คุณยากลำบากก็จะปลดเปลื้องให้นะคะคอยดลจิตดลใจคอยบอกอะไรประมาณนี้อันนี้เห็นไหม shake hand นะคะมันเหมือนดิวกันอะนะคะ อยู่อาศัยในที่เดียวกันระหว่างคนระหว่างมนุษย์กับสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะกับเจ้าที่เจ้าทางนะแล้วก็ณตรงนี้นะคะใครที่ทำอะไรคุณไว้ หนีไม่พ้นเวรกรรมนะแต่ชะตาคุณนี่สุดยอดนะนี่สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ มันยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ มันเป็นความการประสบความสำเร็จนะ เป็นการประสบความสำเร็จท่ามกลางชีวิตที่มันขรุขระนะคะ ท่ามกลางการแข่งแย่งชิงดีนะแต่คุณคือคนที่ถูกเลือกนะเนี่ย นะคะ ถ้าใครเป็นคนโสดก็จะสมหวังในความรักจะได้เจอคู่ที่มียศศักดิ์สูงกว่านะคะ อ่าอาจจะเป็นครอบครัวชาติตระกูลดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นผู้ดีอย่างเงี้ยนะ หรือว่า อาจจะได้คนที่แบบเป็นรักต่างวัยนะคะแต่ว่ามันเป็นความรักที่มีความสุขนะเป็นความรักที่มีความสุขมากๆนะคะ ความรักของคุณเนี่ยแบบกว่าจะได้เจอกันนะคะล้มลุกคลุกคลานมากนะคะ มากมายเจอแต่คนไม่จริงใจเจอแต่คนคอยมาขัดขวาง นะคะแต่สุดท้ายคุณจะได้เจอเขาเนี่ย The Emperor สองสำรับเลยค่ะ คู่ของคุณนะยิ่งใหญ่มากทรงพลังมากแต่เป็นรักต่างวัยนะแต่เขาปกป้องคุณได้แน่นอนไม่มีใครที่จะกล้าคิดร้ายทำร้ายต่อคุณนะอืมเนี่ยห้าไม้เท้า นะคะ เนี่ยไม่มีใครเข้าถึงได้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆในการ ติดตามนะคะ ก็ขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีสตินะคะสัมปชัญญะนะคะแล้วก็ใจเย็นนะคะนิ่งให้ได้ ยิ่งเรานิ่งเรายิ่งเป็นต่อค่ะทุกคนเก็บความลับตัวเองให้อยู่ไม่จำเป็นต้องโพสทุกเรื่องให้ใครได้รู้ นะคะนิ่งนิ่งได้แล้วคุณจะปลอดภัยคุณนะคะก็เป็นกำลังใจให้นะคะใครคิดร้ายกับคุณ ก็ ต้องเจอสิ่งนั้นสนองคืนกลับไปนะคะ ก็เป็นของใน อี พี นี้นะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะกับคุณผู้ฟังนะคะ ก่อนจากกันไปนะคะขอแจ้งข่าวนิดนึงนะจ๊ะในช่วง เอ่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะครูเปิดคอร์สสอนศาสตร์ไพ่ทาโร่ออนไลน์เป็นครั้งที่ แปด นะคะสอนผ่านโปรแกรม Zoom นะอืมค่าเรียนจะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะรีบสมัครเรียนกันนะคะทุกคนราคาดีมากนะราคานี้นะคะการสมัครเรียนก็คือทักไลน์ที่อยู่หน้าจอตรงนี้นะคะแล้วคุณก็บอกน้องแอดมินเลยว่าจองสมัครเรียนค่าจองจะอยู่ที่ ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทแล้วส่วนต่างที่เหลือก็ค่อยจ่ายในวันที่จะใกล้ๆเรียนแปลว่าคุณก็จะมีเวลาที่จะเก็บเงินนะคะสำหรับการเรียนตรงนี้นะคะการันตีความรู้ว่าเรียนแล้วสามารถไปสร้างอาชีพได้และทำนายออกมาได้อย่างแม่นยำนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณมากๆเราเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ